ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาปู่สมหวังต่ออีกได้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่6กันยายน67ลาวพัฒนาออก462 846ครับเลขล่างก็ออก28แต่พี่น้อง เป็นจังใดคือขยันมาแท้เนาะ8228พี่น้อง ครับของปู่สมหวังงวดที่ผ่านมาพี่น้อง วันศุกร์ที่6กันยายน2567ลาวพัฒนาปู่สมหวังนะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งรูด2กับ9ครับชุดวินมาครับ012 389ขัดปูจับไปจังซี่เลยเข้า2 28ตรงๆนี่พี่น้องเนาะ ครับแต่พอปูนเป็นเน้นที่29พี่น้อง82เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับไปกลับตัวไว้กันที่โศกมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะกับปู่สมหวัง นะครับ เขาเรียก3ตัวบ่เข้าเด้อพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้พ่อเตรียมพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่สมหวัง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง สัตว์บ่พี่น้องสัตว์บ่น้อวันจันทร์ที่9นะพี่น้องเนาะ จันทร์ที่9กันยายน ครับ ย้ำมันจักหน่อยพี่น้องมัน บ่สัตว์ปานใดเนาะ ลาวพัฒนาปู่สมหวัง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูด0กับ8พี่น้อง0กับ8เน้นที่0นะพี่น้องเนอะ ครับส่วนชุดวินนี่พี่น้อง0 1 2 6 7 8ครับ สิบ่มาตัวเก่าอีกบ่น้อพี่น้องเอ้ย ครับ ครับเอาปูจับคู่พี่น้องมัน0 0 2 0 6 0 7 0 8 1 7 8 6นะครับ6ชุด6หางบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ครับปูเน้นที่08ได้พี่น้อง แต่ว่าตัวที่บ่เน้นเฮามาเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อให้งวดที่ผ่านมาบ่ผู้เน้นบ่ถูกตัว <laughs> เน้นตัวหนึงออกตัวหนึง นะครับ เอามาเบิ่งเลข3ตัวพี่น้อง6 0 8 708เลข4ตัวเด้อพี่น้อง0 6 0 8 0 7 08พี่น้อง ครับ608พี่น้องตัวเน้น ครับ ครับแค่นี้พี่น้อง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอา คอยแตกปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะปู่สมหวัง นะครับ เอางวดนี้ก็คอยปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาปู่สมหวังบนล่างวิ่งลูด0กับ8เน้นที่8พี่น้อง ครับชุดวิ่นกะตามนั้นแหละพี่น้อง0 1 2 6 7 8เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนปูจับคู่ก็มี0 2 0 6 0 7 0 8 1 7 1 8เน้น08นะครับ เอาตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญได้พี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม